วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาแคมปิ้งกลางหุบเขาที่อุทยานแห่งชาติเจ็ดคตโป่งก้อนเส้าจังหวัดสระบุรีครับแก๊งนี้สายชิลลุยๆบุกป่าฝ่าดงก็เลยมีอุปกรณ์ทำครัวแบบมินิมอลมาครบเลยครับอ้าวเฮ้ยยังไงเนี่ยเตียงหักแล้วหนึ่งแต่ไม่เป็นปัญหาครับเดี๋ยวไปกดตะกร้าใหม่ได้ส่วนนี้ก็โชว์ฝีมือหุงข้าวเห็นว่าสุดยอดตำราโบราณซะด้วยและนี่เซอร์ไพรส์สุดแขกที่ไม่ได้รับเชิญด้อมๆมองๆเรียบๆเคียงๆก็เลยแบ่งข้าวสารให้กินนิดนึงอย่างเชิงดูและแล้วก็ยอมรับมิตรภาพมากินจนอิ่มหนำสำราญเจ้าหน้าที่บอกว่ามันเป็นไก่ป่าจะออกมาเดินเล่นแบบนี้เป็นประจำพอตะวันคล้อยต่ำก็เริ่มเตรียมมื้อเย็นเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเพราะเรากำลังจะได้กินหมากระทูเอ้ยหมูกระทะแล้วก็มีไก่แล้วก็มีซีฟู้ดด้วยก็ได้บรรยากาศความอร่อยไปอีกแบบนะครับชุดนี้สั่งซื้อจากข้างล่างให้เขาเอามาส่งมีชุดผักรวมเห็ดไก่หมูทะเลเต้าหู้หล่อมาพร้อมเตาและถ่านเซตนี้500 บาทเองครับบรรยากาศดีลมโชยที่สำคัญไม่มียุงคือผมเลือดกรุ๊ปโอตัวล่อยุงเลยครับแต่ไม่มียุงหรือยังไงใครมาแล้วเจอยุงบ้างครับคอมเมนต์แชร์ได้เลยนะครับอ๋อที่นี่ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับต้องเตรียมตะเกียงกับ power bank มาเองนะครับแต่มีที่ให้ชาร์จฟรีที่ตึกลงทะเบียนด้านหน้าทางเข้าก็เดินไกลหน่อยมีร้านขายอาหารและเครื่องดื่มบริการด้วยราคาก็แอบตกใจนิดนึงถ้าใครซีเรียสก็ซื้อตุนมาได้สรุปเลยนะครับสงบเงียบบรรยากาศดีฟรีค่ากางเต็นท์แล้วแต่เราจะสนับสนุนอ๋ออย่าลืมพกบัตรประจำตัวประชาชนมาลงทะเบียนก่อนตั้งแคมป์ด้วยนะครับโอเคครับขอตัวไปดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบธรรมชาติสุดๆก่อนนะครับ